วันนี้ก็ได้เวลามาหาหมอแล้วค่ะทุกคน ซึ่งหลายคนถามว่าน้องฝนกี่เดือนแล้วนะคะ ตัวนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป พาไปพบคุณหมอกันนะคะ ตามหมอนะจ้าวันนี้
วันนี้มากันสามคนค่ะ นี่เลยนะคะหลานๆมาเป็นเพื่อนจ้ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปชั้นสองข้างบนค่ะ เพื่อพบคุณหมอนะคะ อันนี้เนี่ยจะอยู่ชั้นสองบรรยากาศวันนี้ก็ดีมากเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้ไปชั่งน้ำหนักรอบนี้ขึ้นมาอยู่สองกิโลค่ะ จากหกสิบเอ็ดรอบนี้มาหกสิบสามโลอะ น้ำหนักขึ้นมาสองกิโล ก็เดี๋ยวเราพบคุณหมออะไรเสร็จ ทุกอย่างว่าจะเป็นยังไงอะไร แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้
หลังจากที่นั่งรอสักพักหนึ่งค่ะ เราก็ได้เข้ามาห้องอัลตราซาวด์แล้วค่ะ มาดูหน้าลูกสาวกันนะคะ รอบนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คือน้องแข็งแรงสมบูรณ์มากค่ะ คุณหมอบอกว่าทุกอย่างก็คือผ่านหมดเลยนะคะ ไม่ว่าการตรวจน้ำตาเอยอะไรเอยอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องแข็งแรงมากก็ตอนนี้คือมีครบทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วอะไรต่างๆทุกอย่างก็คือแบบ เออได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วค่ะ แล้วก็ วันนี้นี่ก็คืออ่ามาในรอบเจ็ดเดือนนะคะน้องเดือนที่เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วค่ะโอ้ดูคุณหมอให้ดูแบบเสียหัวใจเต้นลูกอะไรประมาณนี้เนาะรู้สึกว่า เออจะได้เป็นแม่คนแล้วเป็นรู้สึกแบบตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้อะทุกคนบอกไม่ถูกเลยค่ะวันนี้พี่ๆหลายคนก็ถามเข้ามาว่าน้องฝนคลอดเดือนไหนน้องฝนคลอดสามสิบธันวาเนี่ยค่ะ พอดีเลยนะคะไปปีจ้า แล้วก็วันนี้ก็คือได้เห็นหน้าลูกสาวแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าอยากเห็นหน้าลูกชัดๆกว่านี้เนี่ยต้องไปสามมิติอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะได้เห็นแบบ อ่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ฝนว่าฝนจะรอลุ้นเอาดีกว่าไม่อันนี้แล้วนะคะ ก็ดีใจ ที่ลูกแข็งแรง อะไรนะสมบูรณ์มากอะไรประมาณนี้นะคะเนาะครบสามสิบสองประการก็พอแล้วค่ะ ให้เขาออกมาแข็งแรงอะไรอย่างนี้เนาะส่วนหนูก็คือใช้ชีวิตแบบปกติทุกอย่างเลยนะคะ
มารอบนี้น้ำหนักลูกอยู่ที่หนึ่งกิโลสี่ขีดถือว่าลูกแข็งแรงสมบูรณ์มากค่ะทุกคน อือหือได้เห็นหน้าแล้วเป็นยังไง อ่านี่จมูกหน่อย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้มาหาหมอ เราก็ไปจ่ายเงินแล้วก็ไปหาอะไรกินนิดๆก็กลับบ้านค่ะ
วันนี้ก็ดีใจจ้าทุกคนค่ะได้เห็นหน้าลูกแล้วก็แข็งแรงมาก คิดว่าเมื่อวานพาเข้าป่าชอชอชอนี่รู้สึกว่าเออลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยก็ยังปกติอยู่นะคะแข็งแรงมากเดี๋ยวเราดูเดือนหน้ากันนะคะว่า อ่าจะเป็นยังไงเนาะบางคนก็บอกว่าเออ น้องฝนคลอดลูกแล้วเหรออะไรเนี่ยยังไม่คลอดนะคะเพิ่งได้เจ็ดเดือนเองทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย